สืบสวนนะครับของนครบาลนะครับ
ข้อมูลการสืบสวนสองคนนี้เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าเป็นกลุ่มบุคคลอื่น
ก็ยังไม่ทราบผมเองผมไม่ทราบว่ากลุ่มไหนอ่ะแต่เราสวนให้รู้ว่าไอ้สองคนนี้แหละคือคนที่เขาเข้าไปเผาค่อนข้างชัดเจนแล้วมันเป็นตรงของ DSI ที่ออกหมายจับไปตั้งปี53นะครับตรงกันนะครับแต่อีก6คนนะเขายังไม่ออกหมายจับแต่เราคิดว่าเราอยากได้ตัวเพื่อความเป็นธรรมในตัวเขาด้วยครับขอให้เข้ามาพบก่อน
ท่านคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเผาก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่ากรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วการเข้าไปดับเพลิงเพราะว่าตอนนั้นมีรถดับเพลิงอยู่ทั้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตึกอมรินทร์และกระทั่งแม้สยามพารากอนการที่จะเข้าไปดับเพลิงคือเส้นทางมันไม่ได้ไกลกันเลยแต่ว่า ไม่
คือเรามีข้อมูลนะฮะเรื่องรถดับเพลิงเข้าไปมีใครไม่ให้เข้ามีให้เข้าอะไรเงี้ยเส้นทางเนี่ยเรามีชัดเจนนะครับมีชัดเจนแต่ตอนนี้เนี่ยเราขอประมวลค่อยๆประมวลเรื่องให้ชัดเจนเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย นะครับแล้วเราก็อยากได้ข้อเท็จจริงว่าใครที่เข้าไปเผาจริงๆตัวจริงนะคือใคร นะครับอยากรู้ว่าคนที่เขาเผาตัวจริงนะคือใครแต่ตอนนี้มันมีหมายจับอยู่แล้ว2คนตามภาพถ่ายหน้าตาชัดเจน นะครับเพราะนั้นถ้าได้ตัวมาเนี่ยมันก็จะไขปริศนาได้ว่าใครที่เข้าไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับอันนี้ก็คือขอความร่วมมือแล้วกันนะแต่ส่วนตำรวจเราเองนั้นเนี่ยทุกสายก็จะเร่งพยายามสืบสวนจับกุมตามหมายจับที่ออกมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นมีรางวัลฮะมีรางวัล นั้นตามหมายเลขที่แจ้งไว้นะแจ้งมานะครับเราพร้อมที่จะรับแล้วก็ไปติดตามจับกุม
นิดนึงคะรางวัลเป็นของในส่วนของนครบาลหรือว่าเป็นของอดีตนายกที่ท่านสกาย
ก็ไม่รู้ว่าที่ท่านไกมาท่านอดีตนายกท่านก็บอก10 ล้านไง นะใครชี้เบาะแสก็10
ก็
ล้านนะครับ
ก็คือเป็นเงินตัวนี้ใช่ไหมคะหรือว่ามีส่วนของนครบาลแยกเข้าไป
เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ครับเพราะว่าของผมเองเนี่ยเงินจากการประกวดพระจะมาใช้งานนี้ก็ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อน โอเคนะ
ท่านคะข้อมูลจากพยานที่เป็นที่ปรึกษาอัคคีภัยของเซ็นทรัลเวิลด์ที่ไปให้การในชั้นศาลตรงนี้จะเอามาประมวลเรื่องด้วย
รีบกระจายข่าว ต้องประมวลด้วยฮะอันนี้กำลังขอทั้งหมดแหละ นะคำให้การใครที่ให้การไว้ที่ศาลที่ DSI ที่อะไรต่างๆเนี่ยนะแต่อันนี้ที่เรามาสืบสวนเนี่ยหลังจากที่ศาลได้ปล่อยตัวชุดแรกแล้วนะ ที่จับกุมไปชุดแรกอะนะฮะที่ศาลได้ปล่อยตัวหมดแล้ว นะครับเราถึงมาเริ่มสืบสวนเพื่อเอาผู้กระทำผิดที่แท้จริงออกมาให้ได้
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุเกิดตั้งแต่ปี 53 แต่จนถึง 3 ปีแล้ว แต่ว่าคดียังไม่ไปถึงไหน หรือแม้กระทั่งผู้ที่กระทำความผิดตัวจริงยังไม่ถูกดำเนินคดี เป็นเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนผมไม่ได้สนใจแต่ผมรู้ว่าตั้งแต่ผมเริ่มทำงานมาเนี่ย40 วันเนี่ย นะครับผมมาเริ่มใหม่ผมไม่พูดถึงของเก่าแล้วแต่40วันเนี่ยเราได้ข้อมูลมาขนาดนี้แล้วตรวจสอบวันชัดเจนขนาดนี้แล้วแล้วก็ไปตรงกับของ DSI ที่ออกหมายจับไว้แล้วไม่ใช่เรามาส่งหลักฐานแล้วเขาค่อยไปขอมาจับกุมตามหลักฐานของเรา นะแต่เมื่อเราส่งเรารวบรวมได้หมดแล้วปรากฏว่าไปตรงกันที่เขาออกไว้แล้วจริงๆแต่ส่วนเหตุผลอะไรที่เขายังไม่จับไปอันเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมไม่พูดถึงแต่ตอนนี้ผมจะเริ่มจับให้ได้
อย่างนี้เราจะสรุปสำนวนหรือส่งให้ดีไอ
ไม่อะเราไม่มีสิทธิ์ทำสำนวนแต่ข้อมูลในการสืบสวนเดี๋ยวเราสรุปเราก็ต้องส่งให้เขาถ้า6คนที่ขอให้มาถ้าไม่มาถ้ามีหลักฐานชัดเจนเราก็จะส่งให้ DSI เพื่อขอมาจับกลุ่มถ้ายืนยันชัดเจนว่าเขาน่าจะมีส่วนร่วม แต่เพียงแต่ตอนนี้เราพูดแต่ว่าเขาเข้าไปใกล้ชิดในเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเขาควรจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับมาตอนนี้ดีกว่าที่จะให้หลักฐานแล้วก็ออกไปถึงตัวท่าน
เราจะส่งหมด
นะผมถึงบอกว่า6คนน่ะผมให้ภาพไปแล้วว่าเป็นใครบ้างเจ้าตัวเห็นก็ต้องรู้แล้วแหละว่าเป็นตัวเขาหรือเปล่า
แล้วให้เวลากี่วันคะในการที่จะให้
เดี๋ยวผมจะประชุมครั้งต่อไปอาทิตย์หนึ่งผมประชุมมาทุกอาทิตย์ นะครับเดี๋ยวจะประชุมอีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับ แต่ดูก่อนถ้าเราได้2คนที่ออกหมายจับมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกระจ่างขึ้นว่า นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ นะครับ ขอให้ช่วยกันนะฮะ2คนนั่นแหละฮะที่ออกหมายจับไว้แล้ว โอเคนะครับ